การกลับมาอีกครั้งนะฮะของหนุ่มตุ้ย
เหนื่อยนิด รู้สึกเหมือนใช้งานหนักนิดนึงนะคะ
ไม่ไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้มาแพร่เชื้อเต็มที่เลยนะฮะขอให้ผู้ชมทางบ้านติดหวัดผมไปด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ก็ว่าอ่านข่าวไปนุ้น้ำตาซึมนะคะ
เออนั่นน่ะสินึกว่าซึ้งอะไรเปล่า
กลับมาอีกครั้งดีกว่านะครับหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลล่าทานะครับและแน่นอนกับสาวน้ำฝนนะฮะคราวนี้ต้องมาประทะฝีปากกันในละครเรื่องล่าสุดกับลูกสาวกำนันนะครับที่เคยโด่งดังเป็นพลุทางจอเงินมาแล้วครับ ช่อง สาม ขอส่งท้ายปีด้วยละครแนว comedy สนุกสนานนะครับเอาใจพื้นบ้านกันอีกครั้งนะสำหรับลูกสาวกำนันของค่ายทีวีทันเดอร์ครับนำกลับมาสร้างความประทับใจให้แฟนๆทางจอแก้วโดยคราวนี้นะครับมีพระนางผิวสีอย่างหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลและสาวน้ำฝนพัชรินทร์ครับมาเป็นลูกสาวกำนันกับปลัดหนุ่มคนใหม่แห่งทุ่งดินดำนะฮะที่ต้องปราบพยศกับลูกสาวกำนันทั้งเรื่องงานนี้ปลัดคนเก่าอย่างคุณโอวรุฒพี่โน่พี่ยิ่งยงพี่ฮายอาภาพรนะครับมาร่วมกันสร้างสีสันเรื่องราวที่สุดเซียวเปรี้ยวซ่าอาม่าเรียกพี่นะฮะของลูกสาวกำนันคนนี้แหละครับ
กล้องนี้อีกทีนะคะ ตุ้ยฝนจ้าหนึ่งสอง
ก็ดีใจค่ะ ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ตุ้ยอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นครั้งที่สองเนาะ
ถูกต้องครับ
ก็ดีค่ะ เรื่องนี้จะได้แบบมีบู๊กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องที่สองที่ได้เจอกับฝน แล้วก็เป็นเรื่องที่สองได้กลับมาทีวีทันเดอร์อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะเรื่องนี้จะโดนน้ำฝนกลั่นแกล้งคืนครับเพราะว่าเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วไปแกล้งฝนมาเยอะคราวนี้คงจะโดนฝนทั้งเตะทั้งถีบฮะ
เตรียมพร้อมอย่างมากเลยค่ะเพราะว่า
อันนี้ไม่ต้องตามบทนะคะ
<laughs> ก็ในเรื่องนี้เขาจะเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่อะค่ะ เล่นตามที่ผู้กำกับบอกอะค่ะ อาจจะมีเจ็บจริงบ้างพี่ตุ้ยว่าไง
ไอ้ไม่ไอ้ลำพังบทเจ้าชู้นี่พี่ต้องไปเรียน acting ไอ้ acting เพิ่มอยู่แล้ว acting ฮะก็ต้องไปเรียนเพิ่มมันอยู่แล้วนะอ่าฮะแต่ก็ก็คืออย่างตรงนี้ก็แบบไม่ค่อยเป็นตัวเองอะไรไงไม่ค่อยรู้อะ
อืม โอ้โหเวอร์ชันนี้ก็จะแบบมีเพิ่มความสนุกคือเป็นละครเพลง อันนี้ค่อนข้างหนักใจนิดนึงเรื่องร้องเพลง แต่ว่าด้วยความที่เรามี professional อยู่ข้างกายก็ไม่ต้องกลัว
สาธุขอให้เป็น
แล้วอย่างนี้จะเป็นอุปสรรคต่อเส้นเสียงของป๋าตุ้ยหรือเปล่าครับอย่างเนี้ย
ก็ร้องได้แต่แบบว่ายังไม่เยอะมากนักอะไรเงี้ยยังไม่เหมือนเดิมอะฮะตอนนี้ที่สำคัญเลยหมอให้ดื่มน้ำเยอะๆฮะฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็พยายามงดใช้เสียงร้องเพลงแบบว่าแรงๆฝึกออกเสียงอยู่บ้านอะไรเงี้ยหายใจอะไรเงี้ยเขาว่ากันไปเขาจะมีหลักสูตรเขา
เป็นบทแมนแมนอ่ะฟังดูแล้วยังเอ๊ะทำไมแมนแล้วยังไง แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็แบบว่า แอ๊บแมนครับ <laughs> คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบชอบพระเอกนะฮะ แปลกดีครับแปลกดีเพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้นะฮะ ก็ส่งมาให้ก็อยากลองดูเหมือนกันอะไรเงี้ย
เป็นหนุ่มหล่อเป็นหนุ่มหล่อชอบแนวฮิปฮอป <laughs> ก็จะเป็นดูโอกับพี่ยิ่งยงครับยิ่งยงจะเป็นแนวแบบเอลวิสเอลวิสเพรสลีย์เดินมาใส่ชุดเอลวิสร้องเพลงปังปังอะไรเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่ที่ดีครับได้ร่วมงานกับพี่ยิ่งยง
เรื่องนี้ผมรับประกันว่าสนุกแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกตลกสนุกสนุกและเป็นละครที่ เป็นหนังที่ดังเมื่ออดีตมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอก หรือจะเป็นตัวแสดงอีกหลาย ๆ ท่านเนี่ยทุ่มเทและก็ตั้งใจในละครเรื่องนี้ โดยเฉพาะปานภูเทศนะสุดยอดครับ
อาชาชาแล้วงานนี้เอ้ยเดี๋ยวน้องแต้วครับเดี๋ยวพาเอ่อพาพี่บินไปเรียน acting หน่อยนะฮะ
ต้องระบุเลยเหรอคะว่าต้องเป็นแต้ว
เมา
วันนี้